โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกวันพีซหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากๆวันนี้เรากลับมาเล่นเอาชีวิตรอด แต่ไม่ใช่ mod แบบ mod มาวันพีซอันนั้นนะแต่เป็น mod ใหม่ที่คุณไม่เคยเล่นนะ เปิดมาเราก็เกิดอยู่ที่
เหนื่อยเรือ
ทะเลเลย แล้วเรือบัสอุ้ย
โอ้ ย ตัวอะไรนี่
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเราต้องเลือก
อันไหนอันแรกเหรอ
แรก
กดค้างใช่ไหม
นี่ ดู เท
Pirate
มดิกระตุก
เทมไงวะ
ยังไง เอาพี่กี้คน
ทำไงวะกด
ลูกน้องตาย โอ้โห
เอ
เฮ้ย้
ยมันจะมาฆ่ากูแล้ว
ในเกมนี้มันช่างหาเรื่องง่าย
เทมยังไงอะ อะไรเนี่ย ไปดีกว่า มันจะฆ่ากูแล้วเนี่ย
เลย สมิ
เออ
โอเคเริ่มมาเราก็ต้องตัดไม้ใช่ไหมแต่
เที่ยง เทม
มีอะไรเล่นใหม่ๆก็เลยลองเล่นดู
เฮ้ยได้เพื่อนมาแล้ว โอ้ยจะตายเฮ้ยจะตายเฮ้ย มันโหดจังวะ
ก็
หนีก่อน
อุ้ยที่นี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อน
แล้วเกิดกลางทะเลเลย
เราติดเกาะร้าง 55 ชั่วโมงแล้วจะเล่นยังไงเนี่ยเรียนเกาะเอง
จอด จริง โอ๊ยอะ
ตาเรืออย่าเข้ามา
ไม่เป็นไรเรามีพี่มี
ไม่ เอากระตุกโอ้โห แรงแรงแรงไอ้พวกนี้
หมาให้ด้วยพี่หมา
ไอ้พวกนั้นมันแรงนะไหนตัวที่พี่เทมได้
มันเป็นหัวหน้าไงไอ้ตัวนี้น่าจะโหด
นี่ ต้องอัดคลิปโอ้อัดคลิปละเล่นไปมันช่างกระตุกอะไรอย่างนี้
กระตุก หน่วงด้วย มันโหดมากเลยมันตีแรงมัน อึดเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเอ้ยได้เพชร ได้เพชร
โอเคต้องตัดไม้
แล้วใครเผาบ้านเผาต้นไม้วะน่ะ
น่าจะอาคาอินุ เราต้องไปโดของอยู่บนเรือ
นี่แน่ นี่แน่
เกิดเกาะกลางทะเลนี่มันก็ดีอยู่
นี่แน่ นี่แน่ อ้าวทำไมมันนอนอ่ะ
ก็มัน บาดเจ็บสาหัส
อ๋อแล้วก็ตีมันตายเลย ได้ทองอันนึง
อุ้ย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  ที่นี่มัน
เถื่อนจริงๆ
เถื่อนมากๆ ดูสิมีขนมปังที่ drop จากไอ้พวกนั้น
อ๋อไอ้มิดก็คือพวกเหมือนพันธมิตรอะไรอย่างงี้เหรอที่มันเดินตามต้นตามก้นเราเนี่ย
พันธมิตร
แล้วถ้าอันนี้คืออะไรเนี่ย
ก็กรรไกรก็เป็นเหมือน skill อะ skill เอาไว้ tame อะ
จะใช้ไปแล้วเด็
ก็มันต้องรออีกไงเฮ้ยนั่นมัน โอ้
อันนั้นอาคาอินุเหรอลาวาเต็มเลย
นั่นมัน ไม่อาคายนุก็จะใครล่ะ
ไม่รู้
เกมนี้ถ้าฆ่าโอ้
โอ้ยอะไรอะ
ย น่าจะเป็น ใคร
ไอ้นั่นแหละชื่ออะไรไม่รู้ลืม
สุดอะไรเอ้ยแม่งขออยู่
มันชื่อนั่นแหละจำไม่ได้
สุขสบายหน่อย
ที่มันใช้ผลสายฟ้าใช่ไหม
ไม่ได้
ที่มันใช้ผลสายฟ้า
ไม่ <laughs> ที่นี่แม่งอยู่ยาก
เอ้าบนเรือโจรสลัดไม่มีอะไรเลยเหรอ
ก็มันบั๊กไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดาบ
เรือบั๊ก
โอเคมันยังมีดาบให้ใช้อยู่
เราต้องไปหาเรือที่มันไม่บั๊ก เราต้องหา คนที่มันมีพลังผลปีศาจแล้วก็ฆ่ามันเราจะได้ผลปีศาจมา
นี่ damage 3ไม่กากนะว่าดาบอันนี้
โอ้ปลาโลมา
ไปทำดาบเพชรยังดีกว่าอีก
ก็ไง
ป้องกันตัวไปก่อน ไปสู้กับมันเพื่อนอุ้ยหัวไอ้นี่หัวอยู่
เราสามารถก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดได้หรือเปล่าอันนี้
ฆ่าอาคาอินุได้ไหมนี่
ฮะ
เล่นอาคาอินุได้ไหม
ก็ลองดูดิแม่งโคตรโหดเลย
อึดตีมันอยู่เนี่ยมันจมลาวาอยู่นี่
โคตรอึดแต่ข้าวของ drop มันก็จะจมลาวา
เออว่ะอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า
ไปดูกับมันมันบ้าไปดูกับมัน
อุ้ยทองเต็มเลยแร่ดรอป
ตัดไม้ตัดไม้ไอ้พวกนั้นมัน drop พวกแร่ไง
ตัดไม้ก่อน
มันต้องขุดเจาะเรือเจาะเรือเจาะเรืออยู่
แล้วมึงอยู่ไหนอะ อยู่ในน้ำเหรอ
โอ้ รีเจนโว้ <laughs> ไม่อยู่ในเกิบ ก็ตัวที่มันรบกวนโอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ ใจเหลือเกิน ตายตาย ฝากไว้ก่อนจำไว้ จำไว้ จำไว้ไอ้พวกโดฟามิงโก
ฆ่าเลย
<laughs> ฆ่าเลย
เนี่ยตอนนี้มีดาบเพชรละเก่งกว่าดาบโจรสลัดอีก
ที่นี่แม่งเถื่อนอยู่ยาก จะเล่นยังไงเนี่ย มีเอ๊ะใครนู้นมันก็อ๋อเพื่อนพี่กี้เหรอ
โอ้ ยโอ้ย
เฮ้ยบิ๊กมัม ก็ไอ้พวกที่พี่กี้มีหัวหน้าเหรอ
ตายไปแล้ว
อ๋อ มันต้องเทปเยอะนะ แบบถ้าโอกาสมัน มีก็น่าจะเทมได้หนึ่งครั้ง
โอ้ยดูฟลามิงโก้มันไล่ตีตลอดเลยเอ้ยอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะต้นไม้เดินได้
ก็เออไง มีคาตาคูลี
เราหาบ้านนอนดีกว่าไหม
มีคนแก่แค่คนเดียวเอง ข้างหน้ามีโจรสลัด เราต้องหาพักพวกเว้ย
เออ ไอตัวอะไรวะน่ะไอชื่ออะไรนะโอ้โหอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ก็เออไงที่นี่มัน
ไม่ดูฟลามิงโก้มันไล่อยู่ตลอดเนี่ย
ก็หนีดิ
เฮ้ยจมน้ำ
ไอ้พวกเถื่อนมาแล้ว
เฮ้ยโลฟลามิงโก้มันลงน้ำเลยไหม
ไม่ได้มันดีนหัวศีรษะ
เออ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 
ที่นี่แม่งเถื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามายุ่งกับกู
ตั้งบ้านบนต้นไม้ก่อนไหมไอ้ปลาเห็ดเนี่ย
ไม่รู้ นี่ตัวนี้อยู่ใต้น้ำเนี่ยไปไหนไม่ได้มันดักรอกูแล้วเนี่ยโดฟลามิงโก้เนี่ยไม่ให้กูไปเลย ตีมันต้องตีมันให้ตายใช่ไหม
อือฮะ
เฮ้ยซื้อของกับโดฟลามิงโก้ได้
ค่ะเดี๋ยวลองซื้อมาดูดิ
เอาผลปีศาจมาแลกกับอะไรไม่รู้นี่
แคนดี้
ตีฟลามิงโก้ไม่ มาดีวะมาดี
ไม่ลงมาละ
มาดีมาดีมาดีมันโหดไหมตีทีกว่าจะตายเนี่ยใช้ดาบเพชรตี
โอ้เยอะ ที่นี่มันเถื่อนอยู่ยากโอ้ได้แร่มาเยอะเลย
มาสิ มาดิ มาดิ กาก
แป๊บเดียวแม่งมืดละเอากระตุก โอ้โหมันมีเรื่องจะพูดแล้วนี่อ่ะ มันยังมืดซะเหลือเกิน แต่ว่าบนเรือโจรสลัดมันมีเตียงเด็
อุ้ยโดฟลามิงโก้ตาย
ตายเหรอ
เออ
ผลปีศาจ drop ไหม
ดอบ
จะกินเลยไหมล่ะ
ไม่เอาว่ายน้ำไม่ได้
ขุดฟักทองไปด้วย
ได้ผลปีศาจกับอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเต็นท์เหรอ
เฟิร์สอันนี้อะไรวะโอ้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 จะตายใครมันตีกูวะ
เออ
สเกล
มันยิงเข้าแค่ครึ่งหัวใจเองเหรอ
ธนูกาก นี่ฟุกพี่ได้อะไรไม่รู้ด้วยเนี่ย นี่ที่ถืออยู่นี่อะไรไม่รู้เบลอเลย
น่าจะ skill นะลองใช้เลยลองกดค้าง อะไร โอเคครับตกค้าง
ได้อะไรไม่รู้ไม่มีอะไรเลย อะไรวะ
ก็แบบเพิ่มความแข็งแกร่งหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เราต้อง
อันนั้นอะไรอ่ะมีขนแกะเต็มเลย
ก็เออไงบนเรือมันก็มีคนแกะอันนั้นน่าจะเกิดจากโดฟลามิงโกนะ ขุดขุดขุด เอออู้อู้โคตรแรง
ออกไปออกไปออกไปฆ่ามันได้นี่อุ้ยตายแล้ว
โอ้เพียบเลยพี่กี้หนีหนีลงน้ำลงน้ำ
ทหารเรือเต็มเลย ฆ่ามันเลย จะฆ่ามัน
ซอมบี้มันตีกับทหารเรือทหารเรือเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนคนดีอ่ะ
โอ้
เห็นว่าเราเป็นคนเลวอ่ะ
มีคนเตียง
แต่ที่จริงแล้วเราเป็นคนดีจะตาย
คนแกะสองอันแล้ว
มันมาตีเรา ครับเตียงปะ
ครับเหอะครับแล้วเนี่ย นอนเลยดีกว่า นอนไม่ตรงนี้แหละ รีบนอน
โอ้
กูว่าแล้วทำไมเมื่อกี้
โอ้ยกดผิดกดผิด
ธนูเฉียวหู เฉียวหน้า รีบนอนรีบนอนรีบนอน
ไม่ต้องขอ
เร็ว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 ผ่านเช้านี้ไปให้ได้ก่อน เออ จะตายเนี่ย
เถื่อนก็เถื่อน save ละตายก็ <laughs> เราต้องสร้าง
ตายก็ตายตรงนี้แหละ
เขาเรียกอะไรที่ ป้อมปราการ เป็นแบบเหมือนแบบ ลังโจรอะ
เฮ้ย มีอันนี้ด้วย เตียงแบบ2เอาไหม
นะ
damage 5
มา
แรงอยู่นี่ ทำไมกูไม่ครับเพชรหนึ่ง
ไม่ต้องออกก็ได้นะ
<laughs> เก็บไว้ก่อน
ขุดขนแกะเพราะขนแกะมันจำเป็น ในอนาคตอ่ะนะ <laughs> โอ้ทหารเรือไม่วิ่งมาแล้วมา ปั๊บ ปั๊บ
ได้หมวกหนังด้วย
ปั๊บตายไปดิ
อันนั้นชื่ออะไรนะไอตัวใหญ่ๆอ่ะ
สลบ นะ
ที่มันใช้ผลบนจิมั้ง
คาตาคุริ
นั่นเหรอไอที่มันแบบเป็นผู้ชายที่มันชอบมันปิดหน้า
นั่นแหละคาตาคุริ โมจิ คนที่สู้กับลูฟี่อู้แม่งทหารเรือแม่ง
อุ้ยทหารเรือชั้นสุดยอดหรือเปล่าเนี่ยมีพระคุมด้วย
ใช่ไงถ้าฆ่ามันจะได้ผ้าคลุมสุดหล่อเท่ไปด้วย
อุ้ยพระคุมมาดี
ช่วยกูด้วย
ขอพระคุมหน่อยมาแล้วได้พระคุมมาแล้วเว้ย
โอ้ แม่งทหารเรือดูดิ
อะไรเนี่ยไม่ใช่นะเนี่ย
ไอ้พวกทหารเรือปกติมันจะ drop ดาบ
เฮ้ย เฮ้ยเรือชมจันทร์
ใช่เหรอ
นี่ไง
โอเคมิกกี้ได้ skill เดินชมจันทร์มาอุ้ยดีว่ะ โอเคตายกันให้หมดแล้ว drop ดาบสักทีเถอะ อุ้ยเจะ drop แต่ขนมปังก็ดีแล้วเราจะได้มีอาหารกิน
แต่มันสูงไปนะ
ใน EP น่ะเอ้ยหรือว่าเราจะทำ2 EP ในวันเดียววะ ไม่รู้
เรือชมกัน มันได้รัวๆเลยนี่
เฮ้ยครับ ก็ไง
เฟิร์ส
แป๊บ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 
ขึ้นมาบนฟ้าละ
ไหนวะ
ขึ้นมาแล้วลงมาใหม่แล้วนี่
ไหนวะ
จุ๋ม
ไม่มีโลก
ดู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  ดูไว้ดูไว้ดูนะดูนะ
<laughs> เหมือนโดนระเบิดเอ๊ะ ทหารเรือมันจะทำอะไรซอมบี้น้ำ อย่านั้นนะซอมบี้เอ๊ะตัวอะไร
หลัง
หลังมีตัวอะไร
มี ตัวสลัดกาก เราไปดูเรือกันไหม
ป้า
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย
ไอ้ เหี้ย ไอ้ตัวอะไรเนี่ยลืมละลืมชื่อมัน
กบยักษ์
แต่ฆ่ามันได้ผลปีศาจด้วย
ช่างเถอะฆ่ามันไป
เอามันเอาเจล อะไรมันออกแล้ว ตีแรงอยู่นะ แรงอยู่
แล้วเด็กใครตัวใครวะน่ะเด็กตัวเล็กๆนะ
โอ้ได้ผลปีศาจ ไอ้นั่นก็น่าจะมีผลปีศาจนะเพราะมันน่าจะ
อะไรอ่ะ อิซุโกะแกนไลน์อะไร
มันแตะคนแล้วจะกลายเป็นของเล่นเว้ย
ถ้าเราฆ่ามันไหมฆ่ามันเลยดีไหม
โอ้โดฟามิงโก้
เอ้ยฆ่ามันฆ่ามัน
ตีแล้วมันทำให้โดฟามิงโก้ very good เอ้ยกับวิลเลอร์ แค่ตีก็
เอ้ยมันมาโฟกัสมืออย่างเดียวเลยไม่ตีกูเลย
อ๋อไอเด็กเวน
มันกลายเป็นของเล่นเหรอ
ไม่ใช่เด็ก ไอทหารเรือมันมาตุยตูด มันเป็นเกียร์
ใจเกเร
โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดฟามิงโก้ โอ้ อุ้ยอุ้ยติดอยู่ในรัง
เรียกขนฟลามิงโกมาอีกอันหนึ่ง
โอ้ ติดอยู่ใน ใยแมงมุม อยากใหญ่อะไรมันเป็น
ใหญ่ไหม
ใยไหมแต่ ทำไมตะกี้มันดอก ฆ่าเด็ก ดิ ว่าจะตาย
โอ้ยโดนจะโดน ทหารเรือลืมแล้วเนี่ย
โดนมันตีทีนึงน่าจะตายเลยมั้งเนี่ย
ไม่ตาย
เพราะมันเป็น
เกือบตายนะเนี่ย
ของเล่น
โอ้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 ยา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 โอ้ตาย
เอาของเล่นเจ้ามาซะ นี่เดินไม่ได้ดิ เดี๋ยวนี่ตายได้ผลปีศาจโอ้โหนี่คือการตามล่าผลปีศาจ
แต่มันง่ายจังวะ
ก็ไอพวกนี้มันไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่เฮ้
เดี๋ยวนะมันไม่ต้องมีหัวกว่านี้เหรอ
ก็อย่างเช่นไอพวกบิ๊กมัมพวกคาตาคุริอะโคตรโหดเลย
เมื่อกี้ก็เจอขาทางกุลิอยู่
ช่วยด้วย โอ้ โอ้ สามตัว ช่วยด้วยอยู่บ้านเดี๋ยวอยู่ตรงแคมป์
อยู่ไหน บ้านมันเนี่ย
นั่นแหละ น่าจะได้ย้ายเร็วๆนี้
ต้อง
โอ้โลจะแตกแล้ว อุ้ย โลเกือบแตก
ได้แต่ทองเว้ยไม่เห็นมีเหล็กเลย
โลเกือบแตก ตัวอะไรโอ้ทหารเรือแยะ อู้จะตายจะตาย อยู่ยากจังวะ ตัวอะไร
แต่มันก็ดีนะได้อาหารเยอะแยะเลย
เฮ้ยโซโล
เฮ้ยไหนดูไปดูไหนไปดูโซโลดิ
โซโลโซโลน่าจะร่างสอง แบ่งเป็นร่างๆไป เพราะถ้าร่างหนึ่งเป็นผ้าคลุมสีเขียวมาจากมาหน้าตีลูฟี่แล้วมันจะเกิดออกมา เฮ้ยโหดนะเว้ย
ไม่กลัว
ทหารเรือ พวกนี้มัน
อุ้ยโหดโหด ตีแรงอยู่
บอกแล้ว แถมยังอืดอีกด้วย
เดินชมจันทร์อ่ะ
ตัวชมจันทร์จะหายไหม
ไม่หาย
เฮ้ยอย่าตีมาทางนี้ดิ อันนี้น่าจะอยู่ในภาควาโนะเฮ้ยอย่าตีมาทางนี้ ตีข้างมันโดนกู
มันตีไปหามึงได้ไหมล่ะ
ก็ไงก็ตีมาแล้วก็มัน แล้วเตียงกูอะ กูแล้วกูทำไมมาเกิดตรงนี้ใครขุดเตียงกู
ไม่รู้
หรือกูขุดเองกูไม่น่าจะได้ขุดนะ
เดินชมจันทร์เดินชมจันทร์ติด
ตาย บอกเลย
นี่ไงเตียงก็อยู่กับตัวมึง
ฮะ
เตียงก็อยู่ในตัวมึง
เตียงตอนไหนวะ
มีคาตานะด้วย
โอ้ที่นี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนนี่หว่า เฮ้ยโดฟลามิงโก้มันเกิดอีกว่ะมันตีกับโจรสลัดหัวหน้าโจรสลัด
มันเกิดเรื่อยๆเลยโดฟามิงโก
มันแค้นอะไรมาวะ ถ้ากินผลปีศาจจำได้นะว่ามันจะ drop มันถ้ากินปุ๊บมันจะมีผล รีผลปีศาจมาให้เลย ถ้าเราแบบไม่อยากใช้เราก็แค่กินผลปีศาจที่มันเอามาให้ เป็นผลเอาไว้รี
โอ้ดีดิเอาโซโลโดตี
ลองไว้ในน้ำแหละดีละ
ให้มันให้ทหารเรือตีโซโล
ใช่มันโซโลเคยโดนลุมตีตายเด้ทหารเรือกระจอกกระจอกอ่ะ
มันจะเนี่ยโอ้ยแต่ทหารเรือตีใส่กูตีโซโลมาให้กูนี่
ดาบ
โซโลโง่
นี่ ไม่กระตุก
โอ้ยโดฟามิงโกตีกูโดนลุมแตนแล้วเนี่ย
ไม่โซโลต่างหากละโดนลุม นี่
โซโลจับสามดาบแล้วนี่
ปรับ เจ้า
เออไม่เอาสามดาบเลย ไม่ไหวแล้ว
ไม่ drop ผ้าคลุมวะ drop ทำไมอาหาร
ตายเนี่ยมึงโซโล
โดฟลามิงโก้น่าจะมีโอกาส drop ผ้าคลุมอยู่นะ
ไม่ดูฟามิงโกมันตัวเบลเลอร์เลยวะ
ก็มันสูงไง ในเรื่องมันก็สูง
ในเรื่องวันพีนี่มีแต่ตัวแปลกๆเนาะตัวแบบผิดมนุษย์ผิดมนุษย์นา
สูงเหมือนเปรตเลย ยาวๆตัวยาวๆ
มึงอย่าตีโซโลมาใส่กูดิ หลัง
โอ้โห แม่ง วุ่นวายว่ะ EP นี้ไม่ได้ทำอะไรหรอกก็ตีกับไอ้พวกนี้แหละ
กูว่าแล้วทำไมตัวกูตีโซโลไม่เข้ากูถือกระดูกตีมัน
ก็ไง
เพิ่งจะรู้ตัว
เพิ่งรู้
โซโลตายแล้วเว้ย ได้อะไรไม่รู้เนี่ยอันนึง เหมือนเป็น
ดาบ
ไหนเป็นอัน
เหล้า
น่าจะเรา
ดอกอะไรไม่ดอก
เอามากินแค่นั้นนะ
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ เยอะ เฮ้ยดอกดาบ สวย
ดาบอะไร
ดาบทหารเรือ เก็บมา น่าจะแรงกว่าดาบไป
ไม่
ตกต่อย
ดาบทหารเรือสี่ damage
ก็อย่างนั้นก็ดีกว่า ปกติล่ะ ถูกไหม
ไม่รู้
ก็ดีโอ้ยลังไหมแกใช่ไหม
ใช่ แล้วมันก็จ้องจะตีมึงอย่างเดียวเลย
โอ้ยรีบฆ่ามัน
โอ้ยเขี้ยกูก็ติด
รีบฆ่ามัน โอ้เกือบตายเกือบตายโอ้โห
ตายหรอก ได้ผ้าคลุม
สวย
ใส่
เย็นอย่างหล่อเลย
ก็เท่
ก็คงมันเหมือนดินน้ำมันเลย
เอ้ยอะไรนะหนวดดำบอก
นะ
ตัวดำๆอ่ะตัวเบลอเลย
แต่ว่า ตัวดำตัวมันเริ่ม
เฮ้ยหนวดดำ เจอหนวดดำ
โคตรโหด ขอไปไกลๆก่อนเด้ออย่าโดนดูด เดี๋ยวโดนเดี๋ยวฟาดกันเองไง
ใช้ผลอันนี้ดีกว่า
จะใช้ผลปีศาจแล้วเหรอ
ผลอะไรนี่
แต่พิกกี้อยู่ในน้ำนะ
รู้อยู่แต่ไม่กินตอนนี้หรอก แล้วมันผลอะไรเนี่ย
ไม่รู้นี่
ทำไมมันต่างกันวะไอ้ที่นี่
พวกทหารเรือใหม่เอ๊ะพวกโจรสลัดมาแล้วนี่4 8 12โอ้เลือดมัน
กูจะกินผลแล้ว
เยอะอยู่นะ
โอ้ยเมา
มันมีโอกาส drop อันนั้นด้วยเด้แร่อะไรวะที่มันหายากๆลืมชื่อ
กินแล้วเมาเลยเหรอ อ๋อมันไม่อร่อยเนาะก็เลยเมา
โอ้ย
อะไร
ไอพวก โจรสลัดพวกทหารเรือนี่มันมีโอกาส drop
โอ้ยแล้วมึงตีกูตกน้ำเฮ้ย
อะไรอยากกินทำไมอ่ะตกน้ำมันขึ้นได้
ขึ้นได้อยู่
นี่ไง drop ละ
คือ
ชื่ออะไรวะ
ไม่เห็นมี skill อะไรเลย
ตอนนี้ในหัวแม่งมีแต่ชื่อแร่ไวเวเนียมเนี่ยเวน
กินแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
เนี่ยไอ้แร่เนี่ยอะไรวะ
ไม่ต้องหาของตัวเองก่อน
เนี่ยดำๆเนี่ยลืมชื่อมัน
นี่เท่าไร
Netherite Netherite แล้วก็คิดไปว่า
กูกินไปไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย
แร่ไวเวเนียม คือ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกินไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่เห็นมี skill อะไรให้เลย
กินแหละ
กินผล
ก็ต้องนั่งไง
เอ้า
นั่งเอารีเอา skill
อ๋อเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
นี่แหละถ้าไม่ได้ไปดูไอ้ ไม่ได้ศึกษา โอ้ แม่งเป็นฝูงแล้วล่อมาเหรอเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ล่อมันวิ่งตามมาเองเนาะ
แล้วมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อุ้ยนี่ไง skill อะไรบ้างไม่รู้นี่
ตาย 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 โอ้ย ให้ดรอปดาบอีกอันนึง
อันนี้ skill อะไรวะ
โอ้โอ้จะตายจะตายจะตาย
ลองกดใช้ skill ดิ ใช้ skill ไงอะ ใช้ skill ไงวะ
อันนี้เอาไว้ตีหรือเปล่า
อุ้ย อ่ะ
อะไร
โทษทีลืม
ใคร ทำอะไร เมื่อกี้ตีใครตาย
นี่ไงสตีฟ
ใครวะ
อันนี้อะไรวะพาราไซ
เพื่อนมันแยกร่างใช่ไหม
ไม่รู้
skill แยกร่างถ้ามันมี ใช่ skill แยกร่าง
นี่
มันเป็นอาวุธพี่กี้ไออันนั้นเป็นอาวุธ
อ๋อเหรอ แล้วกูก็ตกน้ำ
แต่ว่ากินผลได้แต่ก็ดี ผลอะไรเนี่ย
อาวุธแรงนี่
ไม่รู้เรื่องเลย
อุ้ยสัตว์อุ้ยแรงกว่าดาบเพชร ดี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 ชอบชอบ
มันน่ากินว่ะเฮ้ยกินผลปีศาจดีวะแต่
เอาผลนี้ไหมนี่ผลอะไรไม่รู้นี่
นะ
เนี่ยผลสีฟ้าฟ้านี่ผลฟีนิกซ์วะ
นะ
เนี่ย
ผลเยลลี่ที่พี่กี้ตีตายอ่ะ
ไม่กินเหล้าได้ไหม
โอ้มันไม่อร่อยเลยนี่
เมาอร่อย กินเหล้าแล้วเมาเลย และไอ้นี่มันส่งกลับยังไงทีนี้
ทำอะไรได้นี่
แล้วกูบินได้ไหม เป็นฟาร์มิงกูเป็นฟาร์มิงโก้นั่นเหรอ
กูโดนละกูโดนเล่นละ
โดนอะไร
โดนโคนมิกกี้มั่งนี่ โอ้ จะตาย
โอ้ยกูทำให้ทุกอย่างกลายเป็น
มึงจะฆ่ากูเหรอ
กูใช้ไม่เป็นไง <laughs> มั่วหมดเลย
มึงจะฆ่ากูเหรอถามจริง
ใช้ไม่เป็นนะจะกดมั่วๆ
มึงก็ไม่ใช่ใครไม่ใส่
เออ มึงตีกูตกน้ำกูไปสร้างบ้านที่อื่นก็ได้ไม่สร้างไว้ตรงน้ำหรอก
มึงจะออกยังไงวะเนี่ย จะออกได้โคตรหนาเลย โอ้โห
กูไม่รู้กูกดเมื่อ
เฮ้ยกี้ขอลองใช้ skill ดิ
ให้ได้เหรอ
มืดนอนเถอะ
มึงไม่นอนเนาะ วางเตียงไหม
มันตื่น
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย ทำไมไม่ให้กูนอนวะ
<laughs> Monster นอนบนฟ้าดีกว่า
กูต่อบล็อกขึ้นแล้วนะ นี่จะ monster มันจมอยู่ใต้ขนนี่บ่
มีสิ
นี่ไง
มืดก็มืด
นอนได้แล้ว บึ้ม
เกือบตายเหลือเลือดอยู่หัวใจครึ่ง เออลืมไปกินผลปีศาจดีกว่า
ผลอะไร
แนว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 
โอ้ยมารำคาญคนนอน มายุ่งการนอนของกูได้ยังไง
งั้น EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยละกัน โอเค